สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะให้มาดูปูนะครับ เป็นปูทองหลางนะครับ ปูทองหลางคล้ายๆปูดำนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม นี่นะครับ นี่คือปูทองหลางนะครับทุกคน ดูในกล้องอาจจะดูตัวไม่ใหญ่ เดี๋ยวผมจะเอาฝ่ามือผมไปเทียบให้ดูนะครับ นี่นะครับฝ่ามือ นี่นะครับ ปูทองหลางนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ เปรียบเทียบกับมือผมนะครับทุกคน ปูทองหลางจะคล้ายๆปูดำนะครับ แต่ไม่ใช่ปูดำนะครับ สีจะออกคล้ายๆปูเนื้อนะครับ สีจะจางกว่านะครับ ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูนะครับ นี่ปูทองหลางนะครับ ตัวละเกือบโลครึ่งนะครับทุกคน ตัวนี้โล 4 ขีดนะครับ โอ้โห ดูครับ ให้ทุกคน อาจจะไม่เคยเห็นนะครับ นี่คือปูดำนะครับทุกคน ปูดำเห็นไหมครับ นี่ทองหลางนะครับ ซ้ายมือจะทองหลางนะครับ ขวามือจะปูดำนะครับ ตัวใหญ่มากครับทุกคน เนื้อเขาจะหวานนะครับ ปูดำเนื้อจะออกขมๆนิดๆนะครับ แต่เนื้อปูทองหลางนี่จะหวานมากนะครับ จะไม่เหมือนปูดำนะครับ โอ้โห นี่ตัวใหญ่มากนะทุกคน มีทั้งหมดสามตัวนะครับ ดูกับตัวนั้นทำให้ปูดำ ปูดำนั้นประมาณ 5 ขีดกับ 5 ขีด 6 ขีดนะครับ ปูดำดูตัวเล็กไปเลยนะครับ นี่นะครับ ปูทองหลางนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรมาใหม่ๆ แปลกๆ ทุกคนไม่เคยเห็น เดี๋ยวผมจะเอาคลิปมาให้ดูนะครับ โอเคนะครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม